ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสาธิตการปรับสภาพน้ำด้วยผลิตภัณฑ์ของ I-PAC นะฮะ เป็นนวัตกรรมใหม่ เพื่อการคืนสภาพน้ำใสให้สู่ธรรมชาตินะครับ ผมนายสมบุญจงประกิตพงศ์นะฮะ เป็นผู้คิดประดิษฐ์ I-PAC นี้ขึ้นมา โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะ ในบึงน้ำสระน้ำที่เป็นระบบปิดเนี่ย มักจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการ เน่าเสียของน้ำ นะฮะ การเน่าเสียของน้ำถ้าเราพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย มันสืบเนื่องมาจากจุลชีพต่างๆที่อยู่ในน้ำนะฮะ จากเหตุตรงนี้เนี่ยฮะ ทางเราก็เลยได้คิด ตัว I-PAC ขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะ ปรับสภาพน้ำเนี่ยให้มันใสขึ้นนะฮะรวมทั้งการลดจำนวนแบคทีเรีย จำนวนจุลชีพทั้งหลายที่อยู่ในน้ำเนี่ยให้ลดลง โดยที่ I-PAC เนี่ยมันจะทำงานโดยเป็น2ขั้นตอนในเวลาเดียวกันนะฮะ ก็คือขั้นตอนที่1ก็คือการกำจัด หรือการลดปริมาณจุลชีพให้ลดลง นะฮะ ในเวลาเดียวกันขั้นตอนที่2ก็คือการตกตะกอน ตัว I-PAC นี้จะไม่มีผล จะไม่มี อันตรายกับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะฮะ หรือแม้กระทั่งสัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำ นะฮะ โดยศูนย์วิจัยธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะฮะคณะประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เราได้ทำการทดสอบแล้วสรุปผลผมมีใบสรุปผลอยู่ในแฟ้มให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปนี้เราก็จะทดสอบสาธิต ให้ท่านได้ชมกันนะฮะโดยเราจะมีการสาธิตออกเป็น2ตอน ตอนแรกก็ คือเราทดสอบในโหลที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี่นะฮะเมื่อกี้เราก็เก็บน้ำจากในสระขึ้นมานะฮะ และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่เราสเปรย์ นะฮะน้ำยาลงในบึงงั้นผมขออนุญาตเริ่มต้นขั้นตอนของการทดสอบเลยนะครับ อันหนึ่งเราจะใส่ I-PAC อีกอันหนึ่งเราจะไม่ใส่นะฮะเพื่อจะได้เปรียบเทียบกันดูว่ามันใสขึ้นยังไง เราจะใส่ I-PAC ไปประมาณ20หยด20หยดนี่ก็คือประมาณ1 cc เพราะฉะนั้นใน20หยดนี้ก็คืออัตราส่วน1 cc ต่อ 5,000 cc นะฮะก็คือ1ต่อ 5,000 ขณะเดียวกันนะฮะเราให้ทางเจ้าหน้าที่ฉีดพ่นน้ำยาลงในสระโดยตรงเลยนะฮะ แล้วเราใส่ I-PAC แล้วก็ กวนผสมกันให้สักเล็กน้อยนะฮะเราจะทิ้งไว้สัก 15 นาทีเราจะเห็นปฏิกิริยาของ I-PAC กับน้ำเนี่ย มันจะมีการเกิดการตกตะกอน นะฮะและขณะเดียวกันจุลชีพที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะ ถูกกำจัดไปด้วย ในปฏิกิริยา I-PAC กับน้ำในโหลทดลองเนี่ยนะฮะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยก็ได้ครับ จะเห็นว่ามันเริ่มจะจับตัว เริ่มจับตัวเป็นตะกอนนะฮะ ในโบรชัวร์ที่เราแจกอยู่ในแฟ้มนะฮะเราจะมีขั้นตอนสุดท้าย เราแนะนำขั้นตอนสุดท้ายไว้ให้ คือการใช้ลักษณะการตกตะกอนเนี่ยมันจะตกตะกอนไปอยู่ที่ก้น ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการดูดเอาตะกอนขึ้นมาคือตอนนี้ก็ได้ทราบเห็นผลการทดลองการสาธิตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คิดว่าคงเป็น ที่น่าพอใจของสำหรับทุกๆท่านนะครับ ส่วนจะมีรายละเอียดหรือจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะในแฟ้มที่เราแจกไว้เนี่ยจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ให้โทรสอบถามได้เรายินดีให้คำตอบทุกคำตอบนะฮะ